มาเที่ยวน้ำตกคำหอมกันจ้า น้ำตกคำหอมจังหวัดสกลนครเด้อจ้าพี่น้อง ตรงนี้เป็นที่จอดรถนะคะ ทางเข้า เข้ามาข้างในก็เป็นคนนั่งกินข้าว กินลมชมวิวกันนะคะ ตรงนี้จะเป็นบริเวณที่เป็นน้ำนิ่งจ้ะ เด็กเล็กเด็กน้อยเพิ่นก็เล่นน้ำมาเมาะแม่ๆอยู่แถวนี้จ้ะ มื้อนี้บรรยากาศดีค่ะพี่น้อง นั่งเล่นชิลๆ อันนี้พวกเราจะเดินขึ้นไปดูน้ำตกชั้นบนนะคะ ตรงนี้เป็นน้ำตกไหลน้อยๆ น้ำนิ่งๆจ้ะ เด็กน้อยเล่น วัยรุ่นก็จะอยู่มุมหนึ่ง เด็กก็มุมหนึ่ง มุมใครมุมมันนะคะ นี่ถึงแล้วน้ำตกที่เราเดินขึ้นมาดู พวกเราขึ้นมาเก็บภาพน้ำตกสวยๆค่ะ สวยไหมคะทุกคน